มิสทิฟฟานี่ในรอบ 25 ปีคุณผู้ชมขาแล้วมันครบรอบปีเนี้ย25 ปี
ใช่
มันต้องแบบว่าปิดจ็อบแบบอลังการนิดนึงเขาประกวดกันไปเมื่อคืนก่อน
ยิ่งใหญ่
โอ้โฮแต่สวยมาก
นาทีประกาศผลและรับมงกุฎปีนี้ชื่อว่าน้องปีใหม่คุณผู้ชมคอยดูดีๆนะเนี่ยคนนี้
คนนี้แหละเออ
น้องปีใหม่สรุดาค่ะเจ้าของตำแหน่งมิสทิฟฟานี่ปีนี้นะคะกลายเป็นตำนานที่ขึ้นหิ้งกันไปเลยหลังจากสิ้นเสียงประกาศผลว่าหมายเลข 13 คือสาวงามผู้ครองมงกุฎนี่ไง
เอ
เดี๋ยวนะ
โอ้โห
หลายคนตกใจทำไมเขา
อ
ลงไป
ล้มเลยอะ
คิดว่าเป็นลมแต่ว่าใดๆคือน้องเหมือนล้มฟุบลงไปแล้วก็ฟาดพื้นแบบรัวๆปับปับ
นั่นน่ะดิ
เอ
ปับปับแบบนี้คุณผู้ชม
ค่ะ
อๆๆกราบเออล้ม
น้องปีใหม่อ่ะ
เออ
กราบอีกรอบ
หลายคนตกใจแล้วคือเพื่อนที่ยืนข้างๆเนี่ยเป็นคุณหมอนะเป็นผู้
ลองหนึ่งลอง
ค่ะ
เข้าประกวดที่เป็นคุณหมอเขาก็ตกใจฉันต้องปั๊มหัวใจเธอหรือเปล่า
หนึ่ง ใช่
เออ
หรือยังไงคุณผู้ชมคะ
สะกิดเพื่อน
น้องกรี๊ดออกมาด้วยความปลื้มดีใจเพื่อนข้างหลังก็ตกใจคิดว่าน้อง
เออ
และนั่นหมายความว่าหมายเลข 17 นะครับคุณบรูซ
เป็นลมคุณผู้ชมค่ะแต่จริงๆแล้ว น้องไม่ได้เป็นลมน้องดีใจแบบสุดขีดนั่นเองคุณผู้ชมคือบางคนก็แสดงความเห็นว่าอุ๊ยตายแล้วหล่อนดีใจเกินเหตุไปเปล่า
คือผู้ที่ได้ตำแหน่งรองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะครับ ซึ่งต้องปฏิบัติหน้าที่แทนมิสทิฟฟานี่ 25ในกรณีที่มิส
ค่ะ
คือต้องบอกงี้ก่อนที่น้องปีใหม่ดีใจสุดๆเป็นเพราะอะไรเพราะว่าน้องปีใหม่คนเนี้ยคุณผู้ชมเธอนี่นะมาประกวดมิสทิฟฟานี่มาแล้ว 5
ทิฟฟานี่ของเราไม่สามารถ ปฏิบัติภารกิจนี้ได้นะครับ เพราะฉะนั้นต้องติดตามและเป็น
อ๋
ครั้งอะ
กำลังใจกับเธอ
แล้วมันชวด
อ
ขอเสียงดัง
มงมา 5 ครั้งเ
ๆให้กับ
ค่ะ
ข้าแค่รอบ 10 คนบ้างละรอบเก็บตัวบ้างละ
น้องปีใหม่อีกครั้งหนึ่งมิส
เออ
โอ้ยมันสะเทือนใจรอบนี้กลับมาครั้งนี้นอนมงมาเลยคุณผู้ชมค่ะ
ทิฟฟานี่ 25
อืม
นี่แหละค่ะก่อนหน้านี้รับบทยืนปรบมืออย่างเดียวปีนี้เจ้าตัวกลับมาในเวอร์ชั่นที่สวยเก่งฉลาดพลังงานเหลือล้นค่ะแล้วก็ต้องบอกเลยว่าเป็นปีที่ค่อนข้างแข็งเหมือนกัน
อา
ค่ะ
เพราะว่าคู่แข่งคนอื่นเนี่ยสวยฉ่ำมาเลย
สวยจริง
สูสีขยี้มงกันแบบแทบทุกคนค่ะ
เออ
เขาว่านะหน้างานตัดสินยากสุดอันนี้ที่2คุณผู้ชมโอ้
โอ้โฮ
โอ้โฮ
โหยากจริง
สวยสวยมาก
ทั้งสวยทั้งเก่งเต็มเวทีอ่ะ
โอ้โฮดูดิ
ดังนั้นพอเธอสู้เพื่อฝันจนถึงมงก็เลยแสดงความดีใจออกมาแบบสุขใจจริงๆแบบสุดขีดอย่างที่เห็นในภาพคุณผู้ชม
นี่ นี่ปีใหม่
ก็เลยเกิดเป็นตำนานน้องปีใหม่นอนมง
เออ
เออ
แล้วก็ถูกพูดถึงกันทั่ววงการนางงามไปเลยคุณผู้ชมปีใหม่ปีนี้ค่ะอายุ 29 ปีแล้วนะคะตอนนี้บอกเลยว่าหน้าที่การงานไม่ธรรมดานะคะเธอเป็นพนักงานต้อนรับบนเครื่องบิน
13 ครับคุณปีใหม่ครับ
โอ้ว้าว
สายการบินของอเมริกา
นี่
อ้อ
นี่ไม่ธรรมดาคุณผู้ชมขาแล้วบอก
ไง
ปังจริง
เลยว่าเป็น LGBT คนแรกที่แบบได้รับหน้าที่นี้
ให้เป็น
อ้อ
ของสายการบินนี้
ให้เป็นแอร์โฮสเตส
ใช
ใช่คุณผู้ชม
โอกาสและ
่
และอีกหนึ่งความฝันก็คือ
ความหวังในค่ำคืนวันนี้
สวยนะ
มงกุฎมิสทิฟฟานี่ของน้องนี่แหละคุณผู้ชม
และผู้ที่ได้อืม
อยากจะตั้งใจเป็นตัวแทนเรียกร้องสิทธิ์ให้กับ LGBTQ ทั่วประเทศให้ได้รับการทำงานให้ได้รับการ
30 วินาทีครับ หากว่าพร้อมแล้ว
ค่ะ
ยอมรับในทุกตำแหน่งทุกหน้าที่ในองค์กรอย่างเท่าเทียม
ปีใหม่เป็น trans hero ตัวจริงค่ะเพราะว่าปีใหม่ซื่อสัตย์ต่อ
อย่ามาแบ่งแยกนะคะไม่ต้องมามี
เฮ้ย
ตนเองและซื่อสัตย์กับความฝันของตัวเองค่ะ
เงื่อนไขนะคะวันนี้น้องทำสำเร็จเรียบร้อยแล้วค่ะแล้วช่วงที่สัมภาษณ์เห็นบอกเลยบอกว่า
ปีใหม่มายืนอยู่ตรงจุดนี้ 5 ปีแล้วค่ะ
จะสวยเก่งอย่างเดียวไม่ได้
ปีใหม่ก็ยัง
ค่
คุณพี่
ซื่อสัตย์กับ
ะ
ต้องพึ่งการมูเตลู
ความฝันของตัวเอง แล้วก็
อ
นี่
งั้นคุยกันได้ในบันเทิงไทยรัฐ
า
จ้ะ
ก่อนขึ้นโชว์คุณผู้ชมขาปีใหม่ทำอะไรเพื่อนเขาทำสมาธิ
เพราะฉะนั้นต้องติดตามและเป็นกำลังใจกับเธอ ขอเสียง
ค่ะ
ปีใหม่ยกมือ
ดังๆให้กับ น้องปีใหม่อีกครั้ง
ไหว้พ่อแก่ก่อนอยู่หลัง
เออ
หนึ่งมิสทิฟฟานี่ 25 ครับ
เวที อธิษฐานว่าถ้าหนูมงปีนี้หนูจะใส่มงกุฎรำบนเวที9รอบคุณผู้ชม
ฮะ
โอ้โฮ
หลังจากมงลงปุ๊บทำอะไรปีใหม่ไม่เสียเวลาค่ะนี่
อารำเซิ้ง
เ
รำไปเลยค่ะ
เลย
ออฉันชอบ
9 รอบถวาย พ่อแก่นะคะเพิ่งขอพ่อแก่หลังเวทีม
เออ
พอได้ปุ๊บก็ต้องไหว้เลยโอ
งลงปุ๊บก็รำไปรัวๆเลยขอแสด้งความยินดีกับทุกๆตำแหน่งด้วยนะคะแต่ว่าปีนี้น้องก็สู้แบบสมศักดิ์ศรีจริงๆ
ค่ะ ใช่
เออนะเข้าใจแล้ว
ตำนานเกิดขึ้นอีกแล้ว
ทำไมถึงนอนมงประกวดมา5
อืม
ค่ะ
ครั้งครั้งนี้มันได้มันสาแก่ใจจริงๆคุณผู้ชม
ใช่
อืม
ใดๆคือยินดีด้วยนะคะไม่ใช่แค่น้องปีใหม่นะกับสาวสวยนางงามทุกท่านเลยค่ะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
อืม